ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ผม TomoChan นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Danganronpa นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ part ที่ 10มั้งผมลืมไปแล้วผมไม่ได้อัดคลิป Danganronpa นานมากนะครับ คราวที่แล้วเท่าที่ผมจำได้ก็คือ เราเข้าไปในห้องสมุดแล้วก็เจอกับจดหมายฉบับหนึ่งครับในห้องสมุด เขียนกับโรงเรียนมั้งเท่าที่ผมจำได้นะ ว่าแต่ผม save ไว้ save ไหนวะ save นี้ save นี้ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมเออใช่ที่อันนี้ คุยต่อฮะคุยต่อ สมุดนี่ไหม ไอ้จดหมายอ่ะอ๋อนี่อ๋ออันนี้คือน่าจะเข้าไปอ่านแล้วนะครับ
どうやら。
เราก็เลยเหมือนพูดคุยกัน ดูเหมือนว่าโรงเรียนคิมิโนะเอ้ยคิมิโนกามิเนะเอ้ยคิโบกามิเนะ จะหมดหน้าที่ในการเป็นโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เท่าที่ดูจากฝุ่นที่เกาะอยู่บนจดหมายนี้แล้วคงไม่ใช่เมื่อเร็วๆนี้แน่ ถ้าให้คาดการดูก็คงประมาณเมื่อ1 ปีก่อน คนที่อยู่เบื้องหลังน่ะ จะยึดโรงเรียนนี้มาตอนที่ไม่มีการดูแลใดๆแล้วก็ออกมาสร้างเป็นพื้นที่พวกนี้สินะ เฮ้อเอาเถอะ ก็ถ้าจดหมายนี่เป็นของจริงแล้วนะแม่ เท่จริงบิคุยะ แต่ถ้าจดหมายนี้เป็นเรื่องจริงก็ถือว่าไขปริศนาโรงเรียนนี้ไปอย่างหนึ่งแล้วนะ ปริศนาที่ว่าไม่มีโรงเรียนคนไหนเลยที่อยู่ในโรงเรียนนี้ก็เพราะถูกว่าเอ้ยก็เพราะว่าถูกปิดไปแล้ว เป็นข้อตอบที่ชัดเจนสุดๆเลยล่ะนะแล้วก็ปัญหาอันใหญ่หลวงเอ้ยไม่ใช่นายกี่ข้อต่อครับแล้วก็ปัญหาอันใหญ่หลวงในจดหมายนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนปิดสินะ คิดว่าจะเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเราตอนนี้กันบ้างไหม
もし。
ถ้าเกี่ยวกันแล้วก็ ถือว่าเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญเลยล่ะสำหรับการหาเป้าหมายคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่ถึงจะพูดแบบนั้นตอนนี้ก็ยังบอกอะไรไม่ได้อยู่ดี จะบอกว่า เพราะมีคนที่อยู่เบื้องหลังเท่านั้นที่รู้แก่ใจสินะ เป้าหมายคนที่อยู่เบื้องหลังเป้าหมายที่จับพวกเรามาขังเอาไว้ ถ้าเกิดว่าไขมันได้ พวกเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่เหรอ หรือว่า อีกอย่างโอ้โหมีอะไรสำรวจเต็มเลย ห้องนี้เข้าได้ปะ อ๋อห้องสมุด สแกนเอา โทกามิเอ้ย แหม ไม่เข้าไปอีก ผมดูชั้นหนังสือแล้วกัน เขามีแบบ ผมมีแบบใบจดหมายอะไรเงี้ยได้เหรียญมนคุมาครับ อ่าฮะฝุ่นเต็มไปหมดเลย เจอเหรียญแล้วครับ น่าจะไม่มีอะไรนะอ๋อนี่ อ๋อฝุ่น เจอเหรียญนี้ละ แหม่ โอเคครับต่อไปคุยกับเคียวโกะครับ ที่นี่ฝุ่นเยอะจังเลยไฟก็มัวๆด้วย ทั้งที่เป็นห้องสมุดแท้ๆแต่บรรยากาศไม่เหมาะกับอ่านหนังสือเลย ใช่ นะครับดูโน้ตบุ๊กไปโน้ตบุ๊กนั่นเหรอ เหมือนจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เก่ามากเลย
それは。
พังแล้วล่ะกดเปิดก็ไม่ติด งั้นเหรอพังแล้วสินะ นึกถ้าว่าเอาคอมเชื่อมกับเน็ตได้จะรู้ข้อมูลโลกภายนอกแต่ถ้ามันพังแล้วก็ช่วยไม่ได้ งั้นก็เถอะเท่าที่ดูว่ามีชั้น2มีอะไรอยู่บ้าง แต่ชั้น2ก็คงไม่มีทางออก คงต้องหวังว่าใครจะเจออะไรดีๆ กับที่โรงอาหารดีกว่า โรงอาหารใครอยู่อะซากุระปะ อ้าวก็อยู่ทุกคนแล้วครับ นี่อิชิมารุ เคียวทากะ ทุกท่านเหนื่อยกับสำรวจเลยนะเป็นยังไงบ้างเจออะไรกันบ้างไหม เฮ้เหมือนว่าจะมีห้องสมุดอยู่นะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็ห้องเปลี่ยนชุดกับเครื่องออกกำลังกายเพียบเลย แต่สุดท้ายก็ไม่เจอทางออกอยู่ดี นั่นสินะ อย่าเศร้ากันไปเลย ฟังการขโมยอันยิ่งใหญ่ของผมสักก่อน ดูเหมือนว่าโรงอาบน้ำกับห้องเก็บของในส่วนของหอพักจะเปิดให้เข้าไปกันละ ที่สำคัญในห้องเก็บของยังมีพวกอาหารและเสื้อผ้าที่จำเป็นไว้อยู่ให้ด้วย เยอะจนหัวหมุนเลยล่ะเอ้ยหัวหมุน เท่านี้การเติมพลังท้องก็ได้เมื่อไหร่
よろしいですか？
ก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเวลากลางคืนเป็นกฎข้อห้ามนะคะ ทางออกที่สำคัญที่สุดเป็นยังไงบ้างอะ เรื่องนั้น ในห้องเก็บของไม่มีทางออกเลยบ้างอะ ไม่เลยอะน่าผิดหวังหน่อย เฮ้ยตายสิพวกแก ใช้เวลามาตื่นเต้นกับที่ใหม่ๆซะที่ไหน ว่าโดนขังเลยนะเว้ยหาทางออกสิวะทางออกอะ ตายจริงกังวลขนาดก็ช่วยไม่ได้นะปรับตัวสิครับปรับตัวมาโดนขังยังมีความสุขกันดีกว่า เฮ้ยเพื่อโง่นะ ก่อนอื่นไปสำรวจกันต่อดีกว่าถ้าเจออะไรใหม่ๆก็มาค่อยมารายงาน
じゃあ。
งั้นวันนี้แยกย้ายเลยสินะ ใช่ จู่ๆบรรยากาศก็ตึงมาเลยอะ หักล้างความคาดหวังลงไปนี่หรือเปล่าเป้าหมายของคนที่อยู่เบื้องหลัง บิคุยะเงียบฮะ หรือว่าบิคุยะคือผู้อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่ละ ถึงเวลานอนนะ มาแล้วไอ้หมี พี่ ประกาศจากโรงเรียนจ้าตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้ไปถือเป็นเวลานอนแล้วจ้ะ อีกไม่นานประตูห้องอาหารจะล็อกแล้วอ้าว เป็นที่ห่วงห้ามอีกห้องอาหาร กลางคืนแล้วก็เหรอห้ามเดินออกมาจากห้องสินะ ช่วยไม่ได้งั้นนอนดีกว่า อ๋อ โรมาเทเตอร์ฮะ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ แบบเล่นไปทุกคืนมันจะมีของใหม่มา ผมไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่นะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรไม่มีงานอดิเรกที่ภูมิใจผลการเรียนก็ธรรมดาสัญชาตญาณก็ไม่ดีไม่แย่ เดี๋ยวสอบไปเข้ามาหลายที่สักแห่งก็อาจจะได้เพื่อนใหม่และคนรัก เพราะเหตุนี้ถึงได้ไม่ชอบตัวเอง ผมรู้สึกตัวขึ้นมาได้แล้ว ว่าชีวิตของผมมันยังก็วางแล้วใช่ไหมล่ะ ไร้ซึ่งจินตนาการ มันก็แค่ทับซ้อนกันหมดเลย
先生、
อาจารย์เห็นด้วยไหมล่ะ อาจารย์ไหนวะ เข้าไปถึงอาจารย์ไหนเนี่ย โอเคเช้าแล้วฮะมีอะไรหรือเปล่า
お前ら、
สวัสดีพวกแกทุกคนเช้าแล้วได้เวลาลุกออกจากเตียง วันนี้พยายามให้เต็มที่ใช่ อัปเดตบัตรพกพาแล้วนะครับ อ๋อเพิ่มกฎนะ อ๋อโอเค เพิ่มกฎอะไรอีกอะ กฎเยอะแยะเต็มไปหมด ห้ามนักเรียนให้บัตรนักเรียนของกันและกันอ๋อการห้องน้ำชั้น2นะครับการแบบเข้าห้องน้ำผู้หญิงอะไรเงี้ยนะอาจจะเกิดการฆาตกรรมอะไรเงี้ยได้นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นรีบไปโรงอาหารดีกว่าโอเคไปโรงอาหาร มีใครอยู่ไหมเอ่ยไม่มี โอเค ผมว่าทุกคนน่าจะอยู่ห้องอาหารละ ไม่ทุกคนนะ
苗木だ。
เฮ้นายกี่ลุ้นวัด ลุ้นวัดทุกคนไปกันหมดแล้วเหรอ ยังเลยอ่ะเหลือ โทกามิจิกับอิชิมารุจิ น่าจะอิชิมารุกับโท กายามิ เอ้ยโทกามิ อะไรนะเบคุยะโทกามิใช่ครับ โทกามิคุงไม่เท่าไหร่หรอกแต่อิชิมารุคุงเนี่ยมาช้าหายากนะเนี่ย ถ้าอิชิมารุคุงแล้วก็ดูเหมือนจะไปจัดการกับพวกโทกามิทุคุงผู้มาสายอยู่น่ะ อิชิมารุก็ไอ้นี่ครับอะไรนะประธานอ่ะผมลืมชื่อละโทกายามิ เดี๋ยวคงกลับมาละพวกเรารออยู่ที่นี่กันดีกว่า รอนะก็รออยู่ได้หรอกค่ะแต่ติดปัญหาอยู่ข้อนึงนะ ปัญหาเหรอ กระหายน้ำขึ้นมาแล้วล่ะ มันเป็นดังปัญหาตรงไหนไม่ทราบ ยามาดาคุงช่วยทำชาให้หน่อย ครับ ขอเป็นชานมก็แล้วกันนะ <laughs> ทำไมต้องเป็นผมล่ะครับ ร่างคุณกลมๆเหมือนเจ้าของร้านกาแฟที่ไปบ่อยๆนะ เอา เหตุผลแบบนั้นเนี่ยนะ
いいですわね。
เขาแห้งไปหมดแล้ว ช่วยรีบๆด้วยนะคะ เข้าใจแล้วครับ เนี่ยสงสารยามาดะคุงผู้ไม่สามารถต้านทานคำสั่งของเซเลสสั่งได้ จากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาเอ้ยมาแล้วเหรอ คนที่ทำให้รอครับ อ้าวเฮ้ยทำเสียงหล่อเฉย ยามาดะคุงเดินออกมาพร้อมกับถาดหนึ่งที่มีชาที่โรยเอ้ยโชยไปทั่ว ไหนๆก็เข้าไปแล้วทำให้ทุกคนเลยก็ได้นี่
ありえませんな、常識的に考えて。
เจ้าไม่ใช่สเปคของข้าขอปฏิเสธอ้าวมีสเปคแล้ว เวรกรรมตามทัน ถ้างั้นขอรับประทานเลยนะคะ เซเลสั่งยิ้มเล็กยิ้มน้อยแล้วก็ยกชาขึ้นมาดื่ม อะไร แล้วจู่ๆก็เอียงหัว แล้วก็โยนถ้วยชาที่ถืออยู่เข้าใส่กำแพงอ้าว เอ๊ะจะอยู่ทำไรครับเตี่ยคนกระต่าย อ้าว
うん。
ดิฉันเกลียดชานมแบบนั้นที่สุดเลย อ้าว ชานม ทำไมเขาเกลียด ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ
そうですわね。
ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าไปซื้อชาในร้านกาแฟ ร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาแถวนั้น เดี๋ยวถามว่ารับเป็นชาเลมอนหรือชานมดี แล้วดิฉันก็สั่งชานมไป จากนั้นเดินออกมาพร้อมกับชาและนมอย่างละถ้วย อ๋อ ไม่ได้ใส่รวมกันที่มันแบบชานมอะฮะแต่ใส่แบบนมแยกมา น่าจะใช่นะ สำหรับดิฉันเวลาจะดื่มชาอยากให้ใส่นมลงไปในแก้วก่อนค่ะ ถ้าทำแบบนั้นจะทำให้กลิ่นหอมลงตัวมากกว่า อีกอย่างจะเป็นชาเลมอนหรือชานมก็ต้องมีสิทธิ์ในการปรุงไม่ใช่เหรอคะ ถ้ามีจำนวนเมนูให้เลือกขนาดก็ควรถามก่อนสิคะ ก็เพราะว่าดิฉันรับ Royal Milk Tea ที่ชง ชาก่อนนมไม่ได้หรอกค่ะ อ๋อ โห นี่มัน กินชาสไตล์ไหนวะ ถ้าจะให้อธิบายความรู้สึกของพวกเราตอนนั้น พูดอะไรไม่ค่อยออก น่าจะตรงตัวที่สุดแล้วล่ะ ผมก็ทำไปแล้วแต่ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เข้าใจดีครับว่ามันออกจะยากไปหน่อย แต่ปกติแล้วทั้งร้านก็ต้องทำพร้อมกับชานม ทั้ง Royal Milk Tea มาให้ เป็นสายที่ทำให้มันแพงเลยนะ คงต้องใช้เวลาเยอะแน่ๆ แต่อยู่ในเมนูได้ยังไงถ้าไม่ใช้เวลาน่ะ เมนูอะไรนั่น ถ้าไม่มีมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ผม แปลงร่างนะครับซุปเปอร์ไซย่า ช่างแม่งเลยรีบไปทำได้แล้วไอ้ห่าหมูนี่ ครับ เดี๋ยวหมูจะไปทำให้แล้วดีแล้วครับ คุณครูนี่สะดวกสบายจังเลยนะ เอ๊ะยังคนละคนเลย แม่งเอ้ยผมสะดุ้งไปเฮือกเลย แฮ่ โอ้โห เปลี่ยนไปยังกับคนละคน ประตูอาหารก็ได้เปิดขึ้น แล้วก็เราคอย โอ้ มาแล้วครับ คิโยทากะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่โทกามิ อะไรนะ ผมพูดผิดชื่อผิด คิโยทากะนะครับ ทุกท่านชักจะแปลกๆแล้วนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอ โทกามิคุงไม่ยอมออกจากห้องเลยนะสิ ไม่ออกจากกดกิ่งก็ไม่ยอมออกมาเลย ไม่ใช่ว่าแกล้งไม่อยู่หรอกเหรอ ถ้าเป็นงั้นก็ดีไป แต่ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นนะ โอ้โอ้โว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 ้ ไปหาโทมากิเอ้ย โท
何よ。
กามิคุงเดี๋ยวนี้เลย
ねえ。
งั้นฉันลองไปดูห้องอีกรอบนึงนะ งั้นพวกเราก็ที่เหลือก็จะแยกกันไปหาเนี่ย ก่อนจะสายไปใช่ไหมอะ แน่นอนสิครับ ไปไปไป ชั้น2คุยกับเซเลสก่อนแล้วกัน อ๋อยังไม่ดื่มชา
私。
แต่ถ้ายังไม่ดับกระหายก็ไม่มีอารมณ์หรอก ถ้าเล่งก็ไปเล่งยามันดักกุ้งก็สิแค่ โอเค แล้วแต่เธอเลย ไปหาชั้นสอง ไปหาโทกามิคุงฮะ โอ้ผมรู้แล้วอยู่ไหน
ね、
ผมรู้
それは。
ลองนึกดูสิ่งที่โทมิสนใจ อ๋อใช่ครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมคิดเดียวกับเคียวโกะคือ ห้องสมุด นะครับ มีที่เดียวที่โทกามิชอบมากนะครับ หลังจากเปิดประตูห้องสมุดแล้วมองเข้าไปในเวลาเดียวกัน ผมได้สะดุ้งออกมาเฮ้ยโทกามิคุงอะไรอ่ะ เอา ตกใจอะไร ก็เขาแค่อ่านหนังสือ
何やってんの？
ทำอะไรอยู่เหรอ
釣りでもやってるように見えるか？
<laughs> เห็นแล้วคิดว่าตกปลาอยู่ไหมล่ะ
読書中だ。
อ่านหนังสืออยู่ไง
静かにしろ。
เงียบๆหน่อย แหมท่านเบียคุยะโทกามิ
ごめん。
โทษที
じゃなくてさ、
ไม่ใช่แล้วเว้ยมาทำอะไรแบบนี้ทุกคนเป็นห่วงหมดแล้ว
こんなとこで何やってんの？みんな。どうして探されなければならない。
แล้วจะหาทำไมอ่ะอ้าวเพื่อนเป็นห่วง
だって、
ก็ทุกเช้า
朝はみんなで集まって朝食って
ทุกคนก็ต้องไปทานอาหารด้วยกันนี่
約束だったでしょ。
สัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ま、
สัญญาให้ตายสิจะอ่านหนังสือเงียบๆหน่อยก็ไม่ได้
ゆっくり読書もできないのか。
จากนั้นโทกามิได้ปิดหน้าหนังสือลงไปแล้วก็ค่อยยืนขึ้นเหมือนกับมีเงาบางๆที่กำลังสาดส่อง ในเวลาเดียวกันเองทุกคนได้ยินเสียงของผมและมาห้องสมุดทีละคน โทกามิคุงมาอยู่ในที่แบบนี้เองเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่เอง เฮ้ทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นห่วงแทบแย่ มันจะต้องมีเหตุผลให้เป็นห่วงกันเลยก็แค่มาอ่านหนังสือ วันนี้ไม่เคยอ่านนิยายอะไรแบบนี้แต่เห็นว่ามันมีประโยชน์ในอนาคต
それは。
อ่านอะไรอยู่เหรอ นิยายสืบสวน หรือว่าจะใช้ทริคพวกนั้นเหรอครับ <laughs> แบบอย่างของโคนันก็แบบดูทริควิธีการฆาตกรรมนะครับ <laughs> พูดว่าบ้า นั่นสิ แค่ไว้อ้างอิงเฉยๆนะ เอ๊ะ
当然だ。
มาถึงตาของฉันเดี๋ยวฉันจะใช้ต้นฉบับของฉันเอง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกมมันจะน่าเบื่อเอานี่ เกมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นขนาดนี้จะหาได้จากที่ไหนอีกล่ะ ก็ต้องสนุกกับมันสนุกกับมันไว้สิ <laughs> ผมขวัญไผวาขึ้นมา โดยรอยยิ้มที่ปรากฏอยู่หน้าโทกามิคุง เป็นรอยยิ้มที่เหมือนกับว่ารู้สึกสนุกกับมันอยู่จริงๆ กับไอ้โรงเรียนบ้าๆนี่ เกมอะไรวะมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่นนะ เกมก็คือเกม โอ้โห พูดซะหล่อเลย เกมต้องเสี่ยงชีวิตและมีผู้ชนะเพียงคนเดียว เกมผลรวมศูนย์สินะคะ เอ๊ะ
よろしいですか？
อ้าว กินชาเสร็จแล้วหรือ เป็นเกมทฤษฎีในเชิงคณิตศาสตร์นะคะ เกมแนวนี้ที่ใช้เรียกว่าเกมผลรวมศูนย์ เนื่องจากทรัพยากรที่มีจำกัดทำให้แต่ละฝ่ายได้ผลประโยชน์ไม่เท่ากัน เป็นเกมที่เดิมพันทรัพยากรที่มีจำนวนจำกัดยังไงนะคะ
なるほど。
ฟาดฟันกันเองสินะ
実は。
แม้การสอบเข้าหรือการแข่งอาชีพกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะใช้ผลรวมศูนย์นี่คะ ต้องช่วงชิงทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด ฟาดฟันกันไปมาเหมือนกับโรงเรียนของพวกเรา
よろしいですか？
เหมือนทรัพยากรที่จำกัดคือฆาตกรเพียงคนเดียวค่ะ
つまり。
หมายความว่าเกมนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ห้ำหันกันตั้งแต่แรกแล้วยังไงล่ะ อะไรกันห้ำหั่นกันเองเนี่ยนะ เพราะแบบนั้นการปรับตัวถึงได้จำเป็นยังไงล่ะคะ แต่เกิดว่าไม่มีใครอยากหนีออกไปก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเกม
なん
แล้วทำไมต้องเลี่ยงการเล่นเกมด้วยล่ะ
うん。
คุณไม่คิดว่าตัวเองตอนนี้เป็นคนที่แพ้เลยเหรอ
当然だ。
แพ้อยู่แล้ว สมไปกับคนที่รับตำแหน่งโทกามินะ โทกามิเป็นทายาทที่รวยมาก น่าจะแบบตึก10ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่มันใจเกินเบอร์ปะ เฮ้ย พูดแบบนั้นอยากตายขึ้นมา จะทำยังไงล่ะ ถ้าตายขึ้นมานะไม่ใช่อยาก
ありえん。
ฉันไม่ตายไม่มีทางเป็นไปได้ เฮ้ย อะไรของแกวะ นี่ก็ตามน่าแปลกใจจริงๆ เอออะไรอีก
はっ。
คนล้มเหลวอย่างแกมีชีวิตถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวฆ่าแม่ง
何度も言わせるな。
ถึงบอกได้ไงว่ามีวันถูกฆ่า แฮ่จะพูดถึงไปถึงไหนเนี่ย แฮ่พูดไปก็เปล่าประโยชน์ละค่ะเขามีความคิดแพ้อยู่ในหัว สุดยอดละสายเลือดราชวงศ์ และผู้ที่ถูกลิขิตให้ชนะโดยธรรมชาติจะเป็นผู้ที่ซ้อมกับสิ่งนั้นมาเป็นอย่างดี สำหรับเขาคนนี้แล้วมีแต่ต้องที่จะชนะ ถูกต้องไหมคะ พอผมกินน้ำกันแสบคอ ก็เข้าใจดีเนี่ย
素敵ですわ。
เพราะฉันก็เป็นแบบนั้นยังไงล่ะคะ
やめろ。
อย่าไปเหมือนร่วมกับแกปิดปากสับสาไว้เถอะอุ้ย
あら。
แต่งั้นขออภัยด้วย โอ้ทะเลาะกันถึงไหนเนี่ย
おっと。
ไม่ได้นะเรียกกัน
なんだ。
อะไร
だって。
นี่มันไม่ใช่เกมนะ ชีวิตของคนเป็นเดิมพันเลย ฆ่าเพื่อนกันเอง เรื่องแบบนั้น
そんなの絶対にダメだよ。
ไม่ได้นะ แล้วเพื่อน ให้คิดเองเออเองกัน
え？
เอ๊ะ
はっ。
พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อย คู่แข่งที่ห้ามหันกันเองเจ้าก็จะตายไปข้างนึงยังไงล่ะ
でも。
แต่ว่ายังไงแต่ว่าแกยังไม่ใช่คำสันธานแบบนั้นเลยนะ
なん
ใครยอมรับคำพูดก็พอ
えっと。
เมีอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลยไม่เงียบปากมาตั้งแต่แรก
おい。
เอา ขอโทษค่ะอีเบียคุยาเอ้ยเฮ้ยแกรังแกคนออกแกมันสนุกกว่าเหรอใจดับชิบหายเลย จะเริ่มเล่นเป็นเพื่อนรักกันอีกแล้วเหรอไม่ได้สักกินน้ำ หนวกหูเว้ย
なんだ。
หัวหนวกหูเหรอ ให้ตายไม่แปลกใจที่ผ่านเข้ามาในหูเลย คำพูดง่ายๆโอ้ยใจเย็น
ちょっと。
โอ้ยต้องมาห้ามแล้วฮะ ก็เย็นอยู่นี่ <laughs> มันเย็นยังไงมันดะ ยังไงเถอะฉันหมดเรื่องจะพูดแล้วไม่ยอมให้ความร่วมมือกับพวกแกหรอก คิดว่าต้องฆ่าพันกับฟันกันแบบนี้แต่ว่าต้องร่วมมือกัน ไม่อยากจะมาใช้เวลาอยู่กับพวกไร้ความหมาย ไร้ความหมายเหรอ
ありえん。
นอกนั้นแล้วการทานอาหารเช้ากับเพื่อนรักก็มีโอกาสที่จะโดนวางยาพิษได้ด้วยนะ เขาไม่เข้าหลวมมือเย็นด้วยแล้วกัน พูดอะไรให้มันเข้าหูหน่อยเถอะขอร้อง
じゃあな。
เอา โอ้โห เทือนไปไหนพี่
けどよ。
เฮ้ยเจ้านั่น เอาจริงดิ ดูยังไงก็เอาจริงนี่คะ เอ๊เป็นอย่างนั้นไม่ยอมยกโทษให้แน่ แต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบที่เขาพูดก็ได้นะ ก็มันมีคนวางยาพิษแกไว้จริงๆนี่
もう
อะไรเนี่ย
上手。
โทโกะ ก็เป็นอีกคนนะ ช่างไม่อยากให้อยู่เลยใช่ไหมล่ะก็ฉันน่าก็อยากคิดเองเดี๋ยว ยังไม่มีใครคิดเลยใจเย็น
に決まってるわ。
ไม่คิดว่าไม่คิดอยู่แต่คิดอยู่ เลเวลของการมโนนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนั่นนี่